สวัสดีครับกรีนสมาร์ทเทคนะครับ วันนี้อยู่ที่ บ้านหนองโนนะครับตำบลหนองไผ่อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ มาลงเป็น submerse โซลาร์เซลล์ครับ submerse 2แรงเลยครับใช้4แผงครับ เป็นแผง mono นะครับ แผงเป็นแผงของ powitt โซล่าครับแล้วก็ submerse เป็นแฮนดูโร่ 1,500นะครับ ตัวนี้หย่อนอยู่ที่8ท่อนนะครับ32 เมตรนะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับฟ้าครึ้มนะครับ ตอนนี้ก็ปั๊มก็ยังทำงานได้อยู่นะครับน้ำก็ไหลอยู่นะครับ สี่แผงตัวนี้อนุกรมนะครับอนุกรมล้วนนะครับ สี่แผงอนุกรมล้วนโครงตัวนี้ผมเป็นเสาปูนนะครับ เสาปูนข้างบนเป็นเหล็กนะครับเสาปูนเป็นโครงเหล็กนะครับ4ต้นนะครับ แผง450นะครับ powitt โซล่านะครับตัวนี้ อนุกรม4แผงโวลต์ไม่เกินนะครับ โวลต์ไม่เกิน นะครับมันตัวนี้มัน โวลต์อยู่ที่41โวลต์นะครับ41โวลต์ต่อแผง นะครับ powitt โซล่า450นะครับ อันนี้น้ำไหลเต็มท่อครับเต็มท่อฝั่งนี้เป็นตัวลง submerse ครับเป็นตัวบ่อบาดาลตรงนี้นะครับวงท่อปูนมาสวมไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำนะครับสูบใส่ข้าวครับ ที่นานะครับ อันนี้เป็นตู้ควบคุมครับตู้ควบคุมของตัว submerse นะครับ วันนี้ไม่มีแดดนะครับไฟแอมป์จากแผงอยู่ที่4แอมป์นะครับ ตอนนี้แอมป์ที่มานะครับ4แอมป์นะครับ วัตต์อยู่ที่600วัตต์เองนะครับ โวลต์อยู่ที่150โวลต์นะครับไม่มีแดด100ที่50โวลต์นะครับแล้วก็ รอบอยู่ที่ 2,400นะครับ แอมป์ที่ 4.2 ประมาณนี้นะครับ ไอตัวนี้วันนี้ลูกค้าส่วนมากถามมานะครับ MPPT กระพริบมันเป็นอะไรไหมไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือปกติจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนี่จะกระพริบอย่างนี้ก็คือมันทำงานนะครับจะขึ้นอย่างนี้แต่ว่าถ้าเวลามีปัญหาตรงนี้มันจะขึ้น fail นะครับ fail สีแดงแล้วก็พริบถ้าเป็นตัว Handuro มันจะกระพริบเป็น P48 ประมาณนั้นนะครับ P48 P43 แล้วแต่อาการนะครับ ไฟเกินก็ P51 ไฟไม่นี่ก็ P50 อะไรประมาณนี้นะครับมันมีโค้ดเขาอยู่นะครับ ตัวนี้1,500ครับรับโวลต์สูงสุดที่200โวลต์นะครับ60เป็นถึง200โวลต์200โวลต์นะครับ Enduro ดีตรงนึงก็คือโวลต์ต่ำมันก็ทำงานนะครับ DC ที่60เป็นถึง200นะครับตามผัง คืออนุกรมฝั่งละ3แล้วจับขนานชุดหนึ่งเป็น6แผงนะครับรับที่340ถึง6แผงนะครับอันนี้คือตามสเปคโรงงานให้ต่อประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราก็ต่อแผงที่เยอะกว่านี้ได้นะครับแต่ก็ต้องดูโวลต์ดูแอมป์ดูวัตต์ดีๆนะครับ อันนี้เป็นฝั่งเบรกเกอร์ครับ เบรกเกอร์ DC มี surge ให้ตัวหนึ่งตรงนี้เป็น terminal นะครับ ตัวนี้ก็มีสายไฟถ้าเป็นเซตประกอบก็จะจัดให้ประมาณนี้ครับประกอบให้แบบนี้นะครับ ประกอบให้แบบนี้นะครับ ปริมาณน้ำที่ไหลครับจะออกประมาณนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างเพราะว่ามันเป็นที่สปก เพราะเป็นที่สปกเป็นอุทยานเก่า ป่าสงวนแห่งชาติเก่า เขาสิอุทยานตาดโตนเด้มานั่นน่ะ
ครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ
ผมเอากันที่นี่
เอนดูโร่ DC 1500 วัตต์ตัวนี้เป็นรุ่น 17Q นะครับ รุ่น 17Q ลงที่ 8 ท่อนนะครับ น้ำตัวนี้ถ้าตามตารางนะครับ จะได้น้ำประมาณ 8 คิวนะครับ 8,000 ลิตรนะครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีแดดมัน ก็ปริมาณน้ำน่าจะได้น้อยลงกว่าเดิม แต่ว่าที่ไหลนะตอนนี้คือไหลเต็มท่ออยู่นะครับ เต็มท่อหน้า2นะครับ เต็มหน้า2อยู่นะครับ แต่ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ขอรีวิวแค่นี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ที่ Green Smart Tech ครับ งานติดตั้งรับประกัน 1 ปีนะครับ แผงมีประกัน 10 ปีนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ สามารถผลิตไฟได้ 25 ปีนะครับ แล้วก็ตัว submerse ประกัน 2 ปีนะครับ 1 ปีงานติดตั้งก็คือ service ให้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ปั๊ม 2 ปีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตัวแผงมีปัญหา ถ้ามันช็อตมันไหม้ มันแตกมันร้าวจากโรงงานจากการผลิตหรืออะไรเป็นจุดดำไหม้เป็นจุดอย่างเงี้ยพวกเนี้ยคืออยู่ในประกันนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนถ้ามันมีรุ่นที่เรามาติดมันไม่มีแล้ว เราก็จะเทียบรุ่นเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงนะครับ ในยี่ห้อเดียวกันหรือสเปคที่ใกล้เคียงกันได้นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ